และแล้วนะครับซีรีส์เรื่อง Trigger นะครับคนดุปืนเดือดนะครับจากทาง Netflix นะครับก็ได้ on air มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งผมดูจบทั้งหมด 10 ตอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เลยมาพูดคุยกันหลังดูนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Trigger นะครับคนดุปืนเดือดนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ใน line up ของ Netflix ปีนี้ที่ทำออกมาได้ตามมาตรฐานจริงๆนะฮะเป็นเรื่องนึงที่ในภาพรวมผมค่อนข้างชอบเลยนะถึงแม้ว่ามันอาจจะมีแบบบาดแผลนิดหน่อยมีเรื่องที่ต้องให้ตินิดหน่อยแต่ว่าก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ก็หาพล็อตอะไรแปลกๆมาเล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเราจะพูดคุยกันนะครับก็แจ้งไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องนี้มี spoil 100% นะฮะต้องขอเตือนก่อนเลยนะครับว่าเรื่องนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับแล้วค่อนข้างไม่ค่อยถนัดกับซีรีส์ที่มีความรุนแรงมีความกดดันสูงนะครับมีฉากที่ค่อนข้างจะ โหดร้ายสักนิดนึงเกี่ยวกับการกราดยิงนะครับอันนี้ต้องขอเตือนเลยว่าอาจจะไม่เหมาะกับทุกคนนะครับที่มีอาการ panic โดยเฉพาะ ฉากในเรื่องนี้จะมีฉากยิงและเสียงปืนเยอะมากนะครับอันนี้ต้องระวังสำหรับการดูด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องนึงที่เอาความเกาหลีเกาหลีออกมาเล่นได้เต็มที่อีกแล้วนะครับเพราะว่าเขาเอาปมเรื่องความเครียดความกดดันของคนในประเทศเขาอ่ะที่มันก็ที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าแบบเป็นประเทศที่มีความกดดันสูงเนาะทั้งเรื่องเรียนเรื่องการทำงานประมาณนี้มีการบูลลี่กันมีการกดดันในรูปแบบต่างๆนะครับทีเนี้ยมันก็เลยจะใช้การเล่นคำนะครับจับเหมือนกับชื่อเรื่องเลยก็คือ Trigger ก็คือการลั่นไกใช่ไหมครับมันก็เปรียบเสมือนว่าคนคนนึงเนี่ยเมื่อถึงจุดที่แบบว่าขีดสุดแล้วมันถ้าเกิดมีจุดอะไรที่มาลั่นไกอีกทีหนึ่งคนมันก็จะแบบบ้าคลั่งกันไปได้ และเช่นเดียวกันนะครับ Trigger มันก็คือการพูดถึงการลั่นปืนด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับซึ่งเกาหลีก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่ขึ้นชื่อมากเลยในการที่บอกเลยว่าปืนคือสิ่งผิดกฎหมายนะครับคือข้อห้ามนะครับในประเทศเขาซึ่งเราจะได้เห็นจากซีรีส์หลายๆเรื่องของเขานะครับที่จะถามว่าอุ้ยนักเลงสู้กันคนนู้นคนนี้สู้กันทำไมใช้แต่มีดใช้แต่หมัดใช่ไหมครับเพราะว่ากฎหมายมันแรงโดยเฉพาะซีรีส์เรื่องล่าสุดอย่าง Mercy for None นะครับที่ตอนนั้นก็แซวกันเนาะว่าแบบอู้ไม่มีปืนเลยอ่ะมีปืนยิงพระเอกนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะนี่แหละครับคุณจะได้เห็นปืนหนักๆในเรื่องนี้เลยเพราะว่าเขาเอาประเด็นนี้แหละครับมาเล่นว่าแล้วถ้าประเทศที่มีความกดดันสูงมีความเครียดสูงคนพร้อมจะเป็นบ้าคนพร้อมที่จะแบบจัดการอีกฝั่งนึงเนี่ยแล้วถ้ามีปืนลงไปมีปืนปล่อยลงไปเนี่ยทุกคนสามารถครอบครองปืนได้มันจะเป็นยังไงฮะและนี่คือไฮไลท์ของเรื่องนี้เลยซึ่งในภาพนี้ผมขอชื่นชมเลยว่าทำออกมาได้แบบโอ้โห ดีมากๆเลยเป็นเรื่องนึงที่ตลอดการดูนะหนึ่งก็คือมันสะใจแหละเพราะว่าเราก็จะได้เห็นที่มาที่ไปของตัวละครแต่ละตัวที่แบบโอ้โหเขาไม่ใช่แบบอยู่ดีๆก็แบบคิดจะหยิบปืนมายิงคนเนาะแต่ว่าคือมันมีที่มาที่ไปว่าเขาโดนกดดันยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เตรียมสอบข้าราชการที่แบบว่าเขาก็ตั้งใจจะเป็นคนที่อยู่ในร่องอยู่ในรอยปฏิบัติตามกฎระเบียบแล้วแต่ว่าคนอื่นมันไม่ทำตามไงและด้วยความเครียดสะสมรวมถึงภาวะทางจิตของเขาด้วยจึงทำให้เขาก็ เริ่มที่จะแบบคิดอะไรที่มันแผลงๆแล้วนะฮะหรือแม้แต่ครับนักเรียนคนนึงที่แบบว่าเป็นคนตั้งใจเรียนทำนู่นทำนี่อย่างดีมาตลอดกับโดนคนนึงบูลลี่มาตลอดอะไรประมาณนี้ครับหรือว่าแม้แต่คุณป้าคนนึงนะครับที่เรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกชายนะครับที่มีประธานบริษัทที่จำไม่ได้แม้แต่ชื่อลูกชายด้วยซ้ำเนี่ยเอาแต่เมินเฉยเธอเธอก็ต้องคอยประท้วงตลอดนะครับทุกคนมีจุดที่รอการระเบิดอยู่นะครับแล้วมีจุดที่ต้องมารอลั่นไกครับนี่คือจึงเป็นแบบคีย์สำคัญที่เราก็จะได้เห็นเลยว่าโอ้โหแต่ละคนที่มันเกิดเหตุการณ์เนี้ยผมเชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้คือวัดศีลธรรม <laughs> วัดความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของคนดูมากเลยนะเพราะว่าหลายๆคนนะครับรวมถึงผมเองอ่ะในใจยังคิดเลยว่าแบบว่ายังเชียร์เขาเลยว่าแบบว่าเอาซะหน่อยดิวะ จัดการแม่งเลยดิวะอะไรประมาณนี้มันก็เลยแบบโอ้โหเป็นซีรีส์ที่ <laughs> วัดใจคนดูได้จริงๆนะฮะแล้วก็บอกเลยว่าขยี้เคสนี้บ่อยมากผ่านตัวละครแต่ละตัวเนาะทีนี้เมื่อมีเหตุการณ์ร้ายมีเหตุการณ์ที่กำลังจะเตรียมโกลาหลที่เกิดขึ้นในเกาหลีเพราะว่ามีบุคคลปริศนาครับ เอาปืนเนี่ยกระจายไปทั่วเกาหลีผ่านพัสดุนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ต้องการใครก็ตามที่ สุดขีดแล้วเนี่ยมันจะมีปืนเนี่ยส่งไปที่บ้านครับแล้วก็นั่นแหละฮะเกิดเหตุขึ้นมาในเรื่องครับเพราะฉะนั้นมีฝั่งชั่วแล้วก็เลยต้องมีฝั่งดีนะครับซึ่งฝั่งดีของเรานะครับก็เลยมาในรูปแบบของคุณคิมนัมกิวของเรานะฮะมาในลุคของคุณตำรวจสุดเท่นะฮะอดีตกองกำลังพิเศษอีกแล้วนะฮะคือเรื่องนี้ เอาเฉพาะประวัตินะมีความคล้ายๆกับบาทหลวงหัวร้อนมากเลยนะฮะแต่ว่าในรอบนี้เข้ามาแบบจริงจังมากก็คือคุณคิมนัมกิวก็คือเล่นตามบทมาตรฐานของเขาครับก็คือขรึมเท่เป็นคนดีอะไรประมาณนี้ครับก็คือถ้าคุณเป็นแฟนคลับของคุณคิมนัมกิวต้องชอบเรื่องนี้นะเพราะว่า character เฮียแกเท่จริงแล้วฉากบู๊นี่คือแบบโอ้โหนึกว่าดู Mercy for None ฉบับมีปืนนะฮะสู้เก่งมากนะฮะ <laughs> แล้วก็เช่นเดียวกันนะโดนยิงรัวๆก็ไม่เป็นไรเหมือนกันนะฮะก็แต่รู้แหละว่าตัวร้ายมันตั้งใจยิงแบบไม่ให้โดนจุดสำคัญอะไรมาเนี้ยอันนี้แซวนะฮะ ก็เขาเป็นตำรวจคนหนึ่งที่มีปมในจิตใจนะครับเพราะว่าในอดีตคือเขาเป็นมือปืนรับจ้างเป็นกองกำลังพิเศษที่แบบว่าโหเรียกว่าจัดการคนมาเยอะมากนะครับเขาจึงต้องการจะวางมือแล้วเขาต้องการจะเลิกจัดการใช้ปืนแล้วเพราะว่าการใช้ปืนเนี่ยก็คือมันเป็นดาบสองคมอ่ะอันนึงก็คือสามารถจัดการได้รวดเร็วแหละแต่ว่าอีกอันนึงก็เป็นแผลใจแล้วก็สร้างความหวาดกลัวให้คนด้วยเพราะฉะนั้นการที่เขาไม่ใช้ปืนเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดณตอนนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ในเรื่องก็เลยมีเหตุที่ทำให้พระเอกของเราต้องมาเจอกับชะตากรรมที่ต้องใช้ปืนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อยับยั้งเหตุการณ์ร้ายนะครับ และตัวละครที่มาคู่กับเขาเลยนะครับก็คือคุณคิมยองกวังนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เปิดตัว character มาคือแบบแหม พยายามจะสับขาหลอกเราสุดชีวิตเลยครับ ไม่ช่วยเลยฮะ <laughs> มีประมาณสักตอน2ตอนมั้งที่ผมรู้สึกก็แบบเอ๊ะหรือไอ้นี่เป็นคนดีวะแต่ว่ามันก็แป๊บเดียวฮะเฉลยมาอย่างรวดเร็วว่าตัวละครนี้คือตัวละครที่เป็นตัวร้ายหลักของเรื่องเนาะแต่ว่า อันนึงที่ต้องขอชมจริงๆเลยก็คือผมอ่ะมักจะเห็นคุณคิมยองกวังในบทที่เป็นพระเอกเป็นคนดีมาโดยตลอดเลยครับในเรื่องนี้คือแบบโคตรเจ๋งเลยอ่ะคือแบบเขาเปลี่ยนลุคของเขามาเป็นแบบไอคนร้ายที่แบบดูจิตๆนิดนึงแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่แบบเป็นผู้ป่วยรายสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นคือเขาทำอะไรสุดหมดเลยแบบไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับแล้ว character ของเขาคือลันลามีสีสันมากเลยเป็น character ที่แบบแปลกใจมากแล้วคือคุณคิมยองกวังคือเล่นดีมากเป็นอีก character หนึ่งที่ผมชอบมากเลยอยากให้เขาเข้าชิงสักสาขาหนึ่งเลยอ่ะปีหน้าเนาะทีนี้ตัวละครนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเขาก็คือเป็นคนที่บงการทั้งหมดอยู่ข้างหลังก็จริงแต่ว่า character ช่วงแรกที่เขาเข้ามาหาพระเอกก็คือเหมือนเป็นผู้ช่วยมาเป็นคนที่แบบคอยสนับสนุนพระเอกใช่ไหมมันก็เลยมีเคมีของคู่นี้ที่น่าสนใจมากคนนึงก็คือขรึมคนนึงคือร่าเริงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าประวัติของตัวคุณคิมยองกวางในเรื่องนี้ก็แบบโอ้โห คือว่าพระเอกดราม่าแล้วนะพระเอกก็คือแบบสูญเสียครอบครัวไปแล้วคือเขาเกือบจะต้องใช้ชีวิตในฐานะฆาตกรเหมือนกันเพราะว่าเขาจะเอาปืนไปเก็บไอ้ฆาตกรตัวจริงใช่ไหมแต่ว่าก็มีคุณตำรวจมาช่วยไว้หูฝั่งตัวร้ายประวัติ dark กว่าอีกครับเพราะว่าโดนเอาไปขายให้แก๊งค้ามนุษย์นะครับแล้วก็คือแบบโดนเอาอวัยวะไปขายด้วยคือแบบโห dark จัดเลยก็เลยไม่แปลกใจที่แบบว่าตัวละครเนี้ยมันคือมันจะบิดเบี้ยวมากๆแล้วคือต้องการจะแบบจุดประสงค์หลักของเขาคือนอกจากจะมาคล้ายๆกับมาทำ PR เรื่องปืนในเกาหลีอีกรอบนึงว่าแบบว่าอ้าวนี่ทุกคนเอาปืนไปเลยแล้วทุกคนก็แบบบ้าคลั่งกันแล้วก็จะได้ขายปืนได้เยอะๆแล้วอ่ะอีกอันนึงก็คือเขาต้องการสร้างความโกลาหลครับต้องการมาแก้แค้นประเทศที่ทอดทิ้งเขานั่นเองนะครับก็เลยแบบว่าทำให้ตลอดการเดินทางก็คือเราก็จะเห็นไอ้คู่หูดูโอเนี่ยมาคอยประกบคู่กันแล้วก็คอยไปดูเคสต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ผมบอกไปคุณป้าน้องนักเรียนมีพยาบาลโน่นนี่นั่นนะฮะก็มีหลายๆเคสที่แบบว่าน่าสนใจแล้วก็ลุ้นตลอดเวลาเลยแล้วก็เราก็จะได้เห็นแหละว่าไอ้ตัวคนร้ายมันค่อนข้างจะมีพิรุธเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้แหละเพราะฉะนั้นน่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าการเล่าเรื่องของเรื่องนี้ในช่วงผมว่าประมาณ 6-7 ตอนอ่ะผมว่ากำลังดีเลยจากทั้งหมด10 ตอนเนาะกำลังมาดีเลยแต่ว่าอันนึงที่เริ่มเอ๊ะระหว่างการดูก็คือว่าเฮ้ยแล้วมันจะพีคเมื่อไหร่วะเพราะว่าวัตถุประสงค์หลักของไอ้ตัวคนร้ายของเราเนี่ยคือมันต้องการสร้างความโกลาหลครับมันต้องการกระจายปืนให้ไปได้มากที่สุดใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่เจอตลอดเกือบ8ตอนเลยไม่เกือบด้วย8ตอนมาแล้วก็คือแบบว่าพระเอกแม่งก็เก่งเกินคอยมาขัดขวางได้อยู่ตลอดเวลาเลยจนนู่นน่ะกว่าตัวร้ายจะแบบได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการน่ะรอบไปตอน9แล้วก็คือแบบเฮ้ยจะจบตอนแล้วนะเว้ยจะจบซีซั่นแล้วนะเว้ยคือมึงจะมีซีซั่น2ใช่ไหมฮะแล้วก็นั่นแหละฮะนำไปสู่ฉากจบที่ก็แบบ <laughs> ก็คือทิ้งให้เราอีกแล้วอ่ะก็คือให้เราลุ้นอีกแล้วว่าจะมีซีซั่น2หรือเปล่าคือ Netflix หลังๆชอบประมาณนี้มากเลยเหมือนทำทิ้งกักๆไว้ก่อนคือจริงๆอ่ะในซีซั่นเนี้ยมันจบในตัวประมาณนึงแล้วนะครับก็คือมันเป็นความพ่ายแพ้ของระบบของพระเอกถึงแม้ว่าในตอนท้ายสุดของเรื่องคือพระเอกมันจะแบบมีฉากเหตุการณ์ที่แบบว่ามา save เด็กผู้ชายคนนึงจนทำให้ทุกคนหายบ้าคลั่งได้ใช่ไหมแต่ว่าก็จะเห็นว่าก็มีเคสตัวคุณป้าแม่บ้านที่มาสอยนักข่าวทิ้งไปหรือ ไอตัวที่เป็นเจ้านายของตัวร้ายหลักก็เพิ่งเริ่มดำเนินการให้นำอาวุธเข้ามาในเกาหลีด้วยก็เลยจึงเห็นว่าก็ยังมีโอกาสที่จะนำไปสู่ซีซั่น2มากนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะฮะหลายๆเรื่องของ Netflix ทิ้งไว้เนี่ยยังไม่มีซีซั่น2เลยนะครับอย่างยกตัวอย่างเลยเอาซีรีส์ที่คุณคิมนัมกิวเล่นเลย Song of the Bandits ครับไอ้นั่นก็ปูไว้เยอะมากเลยแต่ไม่มีซีซั่น2นะฮะก็ทำใจไว้นิดนึงนะครับว่าอาจจะไม่มีนะฮะ ทีนี้ อันนึงนะฮะที่ผมค่อนข้างชอบมากเลยก็คือแบบว่า เรื่องเนี้ยมันมีจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกทั้งชอบแล้วก็รู้สึกแปลกๆในเวลาเดียวกันนะก็คือว่าคือพระเอกอ่ะมันจะมีความว่าแบบในการที่จะไปรับมือกับคนร้ายแต่ละคนอ่ะมันจะไม่ใช่พระเอกที่แบบว่าไปถึงปุ๊บวิ่งตุ๊บตุ๊บตุ๊บไปต่อยตุ๊บปั๊บตุ๊บปั๊บชนะเลยใช่ไหมฮะแต่ว่ามันก็จะมีการที่แบบว่าค่อยๆหาวิธีเข้าไปจัดการกับอีกฝั่งหนึ่งในการไม่ว่าจะใช้ปืนก็ตามหรือว่าใช้อาวุธอะไรก็ตามนะครับในการไปจัดการกับพลเรือนที่ถืออาวุธอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าพระเอกมันก็ไม่ได้แบบว่าเก่งเวอร์วังขนาดนั้นนะในช่วงแรกๆนะในช่วงแรกๆก็จะเห็นว่าตั้งแต่เคสตอนในหอพักก็คืออุ้ยวิ่งหนีชุลมุนเลยกว่าจะไปจัดการคนนั้นได้หรือว่าตอนที่ไอ้คนร้ายที่ติดกำไล EM มาที่เข้าไปบุกในสถานีตำรวจอันนั้นก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะกว่าจะสู้ได้ก็จะเห็นว่ามันก็มีความเรียวอยู่ประมาณนึงว่าแบบพระเอกมันก็ไม่ได้ซูเปอร์ฮีโร่ขนาดนั้นนะฮะถึงแม้ว่ามันก็จะมาแปลกๆทีหลังตอนที่โดนคนร้ายยิงไป 7-8 นัดอะ <laughs> แล้วก็ยังไม่ตุยอะก็ประมาณนั้นแหละมันก็เลยรู้สึกแปลกๆนิดนึงแต่ว่าก็ค่อนข้างชอบนะที่ทำให้รู้สึกว่าแบบว่าถึงเขาพยายามจะบิ้วให้มันดูสนุกแต่มันก็แอบยืดนิดนึงแต่ว่ามันก็พอดูได้ไม่ได้ถึงขั้นน่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะครับและจุดหนึ่งครับก็คือว่ามันจะมีอันนี้ขัดใจส่วนตัวเลยคือแบบว่ารู้ว่าทุกอย่างมันผิดนะฮะการที่เราจะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามครับการไปสังหารคนอีกคนนึงมันคือเรื่องที่ไม่ถูกต้องหรอกแต่ว่า แหม <laughs> มันก็รู้สึกแบบมันก็อดใจเชียร์ไม่ได้โดยเฉพาะเคสน้องนักเรียนอ่ะคือแบบไอเนี่ยมันแบบมันชั่วมากเลยมันแกล้งน้องนักเรียนมากเลยถ้าเป็นเรื่องอื่นก็คือแบบลุ้นให้แบบคนขับแท็กซี่มากระทืบใช่ไหมครับหรือว่าก็แบบเป็นผู้พิพากษาปีศาจมากระทืบใช่ไหมฮะแก๊งคุณครูมากระทืบอะไรพวกนี้มั่งแต่เรื่องนี้มันไม่มีไงเพราะฉะนั้นก็การมีปืนแล้วก็เก็บแม่งเลยเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับแล้วก็คือแบบหงุดหงิดมากที่แบบโอ้โหคนอื่นคือแบบตุยทิ้งตุยขว้างมากเลยคือแบบโอ้โหเสียผู้บริสุทธิ์ไปแล้วกี่คนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าไอ้ตัวการหลักมารอดเพราะว่าพระเอกมาช่วยไว้คือแบบ เสียดาย <laughs> เป็นไงฮะศีลธรรมของผมถูกป่นปี้ไปจากตัวร้ายเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ทีนี้นะครับพอมันมาถึงซีนสุดท้ายช่วงก็คือมันมาบิวตอนว่าตอน9ก็คือมันเกิดความโกลาหลแล้วนะครับบิวไปสุดมากเลยแต่ว่าสุดท้ายก็คือพอเจอพระเอกมากอดเด็กปุ๊บแล้วก็คือทุกอย่างคือ drop ลงมาเลยครับก็เลยรู้สึกอย่างหนึ่งเลยว่าเรื่องนี้มันปูความโกลาหลของเรื่องอ่ะได้ไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่นะเพราะมันมีตัวละครที่แบบเป็นคนดีจัดๆอย่างพระเอกนะแต่ว่าตลอดการเดินทางก็คือมันสนุกนะเพราะว่าแต่ละตอนที่เราจะมาลุ้นว่าแบบไอคนนี้โดนกดดันมากๆมันจะทำยังไงวะหรือว่าสุดท้ายไอคนที่แบบมาแกล้งไอ้แก๊งเนี้ยมากๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะแต่ว่าอีกอันนึงที่ผมรู้สึกเสียดายก็คือไอ้พล็อตระหว่างไอ้หัวหน้าแก๊งนักเลงอ่ะกับคนที่เป็นแก๊งกำจัดศพอ่ะตอนแรกบิ้วมาดีมากเลยผมนึกว่ามันจะปูไปถึงท้ายๆเลยปรากฏว่าแบบเหมือนเป็นตัวคั่นรายการ <laughs> แป๊บๆยิงกันตุยซะแล้วแบบเอ้าโถเอ้ยนึกว่าจะมีอะไรไฮไลท์กว่านั้นนะครับแล้วก็จริงๆผมคาดหวังว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่แบบว่าเนี่ยมีเหตุการณ์ที่มันยิงเนี่ยเกิดขึ้นหลายๆที่ด้วยครับแล้วมันบิวให้แบบรู้เลยว่าสังคมมันเป็นยังไงครับแต่ว่าเขากลับเล่าด้วยเท็กซ์หรือกับเหตุการณ์นิดๆหน่อยๆทำให้เรารู้ว่าแบบเฮ้ยเหตุการณ์ตึงเครียดนะเว้ยเลยต้องตั้งคณะกรรมการต้องตั้งทีมสืบสวนเฉพาะกิจมารับมือนะแต่ว่าจริงๆข้างนอกก็ยังเห็นคนอื่นยังชิลอยู่เลยอะยังเห็นกินข้าวกันปกติยังใช้ชีวิตกันปกติเลยดูแบบไม่ได้ตื่นตูมอะไรเลยครับนู่นมาตื่นตูมหลังๆนู่นแล้วอะก็เลยแบบรู้สึกเสียดายแล้วกันครับแต่ว่าถามว่าทำให้ภาพรวมของเรื่องนี้หรือแม้แต่เจตนาของผู้กำกับครับที่ต้องการเสียดสีและขยี้เรื่องนี้มันลดลงไหมคำตอบคือไม่ครับภาพรวมยังสนุกอยู่เหมือนเดิมครับฉากแอคชั่นคือดี ตัวร้ายผมว่าค่อนข้างมีสีสันนะแล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วยถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ตามนะเพราะโดนพระเอกจัดการได้บ่อยมากเลยครับแต่ว่ามันก็ค่อนข้างเข้าใจได้ถึงเหตุและผลของเขาและแผนการที่เขาวางไว้ที่มันล่มแล้วล่มอีกแต่เขาก็พยายามจะแก้มือกับพระเอกเรื่อยๆเนาะ ก็เลยทำให้ในภาพรวมเนี่ยถ้าจะให้คะแนนนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Trigger เนี่ยผมให้อยู่ที่8คะแนนครับก็คือเป็นคะแนนกลางๆของผมเลยคือแบบอยู่ในจุดที่ชอบแต่ว่ามันมีบาดแผลบางส่วนที่ก็อาจจะตินู่นตินี่นิดหน่อยครับก็ เลยให้คะแนนเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครดูเรื่องนี้แล้วครับชอบไม่ชอบยังไงนะฮะอันนี้มาพูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับแต่ว่าอันนึงที่ต้องเตือนก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่ดูเรื่องนี้แล้วค่อนข้างเซนซิทีฟก็ ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าเรื่องนี้มันมีฉากที่ค่อนข้างรุนแรงเยอะมากโดยเฉพาะเสียงปืนความรุนแรงต่างๆครับคนที่เป็น panic คนที่แบบ มีประสบการณ์อะไรด้านนี้มาก่อนผมว่าหลีกเลี่ยงดีกว่าเพราะว่าค่อนข้างจะ real มากแล้วก็เหตุการณ์หลายๆอย่างคือหดหู่มากครับหดหู่จริงๆนะครับแต่ว่าถ้าคุณดูเรื่องนี้แล้วมันก็พอจะรับกับเหตุการณ์เหล่านี้ได้ก็เรียนเชิญครับก็เป็นซีรีส์เรื่องนึงที่ก็เซตเหตุการณ์ได้ค่อนข้างดีนะครับดูสนุกฉากแอคชั่นดีคุณคิมนามกิวคุณคิมยองกวางก็เล่นดีมากสองคนนี้นะฮะก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกันด้วยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Trigger นะครับคนดุปืนเดือดจาก Netflix นั่นเองนะครับเรื่องหน้าครับจะมาพูดคุยกันเรื่องไหนอีกนะครับก็รอติดตามได้เลยนะครับวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย